สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีนัดจะส่งรถนะคะ ลูกค้าจังหวัดศรีสะเกษนะคะ อำเภอภูสิงห์นะคะ ลูกค้าไปพร้อมกับอุปกรณ์สามชิ้นนะคะ ตัวรถนะคะใบดันแล้วก็ผานพวนหกนะคะผานบุกเบิกสามนะคะคันนี้นะคะจัดโปรฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ในราคา ห้าแสนห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าซื้ออุปกรณ์เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ลูกค้า เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนยางหลังใหม่นะคะ ราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ตรวจเช็ครั่วซึมให้สองร้อยจุดเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า ห้าแสนห้าพัน บาท ราคาฟรีดาวน์นะคะ รับรถศูนย์บาทนะคะ ลูกค้าจองพวก จองช่วงนี้นะคะ โปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะคะ ฟรีจัดนะคะ ฟรีโอน ฟรีพรบนะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้นะคะ ต้องที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจรถฟรีดาวน์นะคะ เข้าอีกวันที่เก้านะคะ เก้าธันวาคมนะคะ มาดูกันที่หน้าร้านได้เลยนะคะ หรือว่าส่งเอกสารประเมินสินเชื่อดูก่อนนะคะ ผ่านมาเลือกรถน้ำกลจ้า สำหรับสาขาเพชรรุ่งเรืองจะตั้งอยู่ที่ตำบลกรุงเก่านะคะอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะคันนี้ก็สิไปรับอีกคันหนึ่งเนาะอยู่ที่แท็กเตอร์ฟาร์มค่ะ ไปรับอีกหนึ่งคันอยู่ที่แท็กเตอร์ฟาร์มเป็นสี่สิบแรงนะคะ ปลายทางสุรินทร์นะคะ ปลายทางใกล้เคียงกันไปพร้อมกันเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถแท็กเตอร์นะคะ สดผ่อนธกสโรงงานนะคะ โทรสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า ศูนย์ สาม แปด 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 นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวน้องปักหมุดไว้ข้างล่างให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถแท็กเตอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ เพชรรุ่งเรืองแท็กเตอร์นะคะจำหน่ายรถไถนะคะ สดผ่อนนะคะ